ในปี พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การเปิดเสรีประชาคมอาเซียนหรือ AEC ก็จะเริ่มขึ้น และกลุ่มผู้ประกอบการที่ถือเป็นความหวังของไทย ก็คงหนีไม่พ้นกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ที่มีจำนวนถึง สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ราย หรือประมาณร้อยละเก้าสิบแปด ของผู้ประกอบการทั้งประเทศ และเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดการจ้างงานในประเทศมากถึงประมาณ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสน คน ดังนั้นหน่วยงานต่างๆจึงได้เร่งผลักดันศักยภาพของ SME ให้เพิ่มขึ้น เพื่อตอบรับกับการแข่งขันที่จะมาถึงหลังการเปิดประเทศ โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เล็งเห็นถึงปัญหาของกลุ่ม SME โดยเฉพาะในกลุ่มขนาดเล็กที่มีจำนวนถึง สองล้านเจ็ดแสน ราย จึงได้เริ่มทำโครงการเสริมสร้าง SME รุ่นใหม่ในการวางแผนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนด้านต้นทุน การสำรวจหาตลาดลูกค้าใหม่ และวิธีการประชาสัมพันธ์ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นสิ่งที่ SME ขนาดเล็กต้องให้ความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากจะเป็นตัววัดถึงความอยู่รอดของกิจการในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า
ขนส่งโลจิสติกที่จะส่งมาให้ลูกค้าทั้งหลายนะฮะอันนี้ก็เขาก็จะมีอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่าโลจิสติกใกล้ๆอย่างเงี้ยนะฮะและรวมถึงค่าประชาสัมพันธ์โฆษณาทำแผ่นพับใบปลิวให้คนรู้จักเราอีกนะฮะอีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะอันนี้เริ่มต้นใกล้ๆให้คนรู้จักก่อนจากเริ่มต้นนี่เรียกว่านับหนึ่งจริงๆนะฮะจากนั้นเนี่ย เราก็คงมารวมดูซิว่าถ้าเราเอาเงินหนึ่งร้อยบาทไปฝากแบงค์เนี่ยเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะผมว่าได้ สามเปอร์เซ็นต์ รู้ถ้าแต่อันเนี้ยถ้าเราหักออกมาแล้วเนี่ยเราได้ประมาณสัก สักสิบบาทสมมุติเนี้ยแต่ถ้าเราทำเค้กเนี่ยวันละร้อยชิ้นนะ เราก็ได้อะไร ก็ หนึ่งพัน นะ
นอกจากนี้สิ่งที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเน้นย้ำให้ SME ขนาดเล็กเร่งดำเนินการ คือการรวมกลุ่มอุตสาหกรรมหรือคลัสเตอร์ เพื่อให้กลุ่มธุรกิจที่ทำอยู่เติบโตได้ดีขึ้น และยังสามารถแข่งขันกับคู่แข่งที่มาจากต่างประเทศได้ อีกทั้งการพัฒนาในเรื่องบรรจุภัณฑ์ก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน เพราะจะทำให้มูลค่าของสินค้าแบรนด์ไทยมีราคาเฉลี่ยสูงขึ้นถึงร้อยละสิบถึงยี่สิบ และบางครั้งอาจทำให้มูลค่าของสินค้าบางประเภทเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละสามสิบ
เพิ่มขึ้นเอ่ออย่างต่ำก็ไม่ ไม่ต่ำสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะหรืออาจจะมากขึ้นกว่านั้นด้วยก็แล้วแต่แล้วแต่ product ด้วย ที่จะใช้ต้นทุนอ่า ต้นทุนของวัตถุดิบแต่ละอย่างก็จะไม่เท่ากันแล้วก็มาบวกกับในส่วนของแพ็กเกจก็จะไม่เท่ากันซึ่งขั้นต่ำอะค่ะก็จะไม่ต่ำสามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ทั้งนี้หากกลุ่มผู้ประกอบการ SME ของไทย ต้องการแข่งขันในตลาด AEC ได้อย่างมั่นคง ก็จำเป็นต้องสร้างพื้นฐานทางการตลาดในประเทศให้มั่นคงเสียก่อน รวมถึงการควบคุมราคาต้นทุนให้สอดคล้องกับคุณภาพของวัตถุดิบ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นกัน เพราะหากต้องการให้แบรนด์สินค้าเป็นที่จดจำ การนำวัตถุดิบที่มีคุณภาพมาใช้ในขั้นตอนการผลิต ก็จะมีส่วนช่วยให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ได้มากขึ้น หลังจากการทดลองซื้อในครั้งแรก ธนพล สุวรรณดี ทีมข่าวเศรษฐกิจ ข่าวจริง สปริงนิวส์ รายงาน